อ๋อใส่ล่ะ ว่าไปใส่มาใส่ดอกพระทหาร ป๋าตงก็อยู่ดีไม่แห้งก็อยู่ใกล้ๆกันกับบ่โทษได้เด้อเนี่ยบ่ว่านนี่ <laughs> พี่ก็เสียใหญ่น้ำกันสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผม อ่ามาส้มรถงามเพิ่นได้มาใหม่แดงจึงครึ่ง แม่นความเพิ่นอยู่ดอกครับนั่นเห็นว่าตัวนี้จับนึงบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนซ้ำพุ่นได้ล่ะนี่สังเกตได้ไงขนาดตัวใจเด้เนี่ย เห็นบ่ยังพอจับได้จะไปบายเชื่อติล่ะคนทนมือเจ้า
มันหลีกฮ้อน
เออมันไปลีกอยู่พุ่น ลีกอยู่พุ่นเกิดจังหยังปุ๊บนี่เนี่ยเขามาเข้าถังปั๊มใหญ่กระดูดไปใส่นั่นพุ่นแต่อยู่ถังฮ้อนก็โตมันอีก อ่าแทนที่ตัวนี้สิเป็นตัวผ้าหมูฮ้อน ปกตินี่เห็นว่านังจับได้อยู่นี่ถือว่าได้อยู่นี่ เจ้าเห็นงานเบิดมือนี่ คันตัวนี้เสียนี่กับสองมันบ่ฮ้อนแห้งเกินไป คันปกติสิจับบ่ได้แต่นี่มันสิ กับสองเบ็ดเชยเห็นชัดเจนระหว่างเดินเบาก็เล็ง บ้านี่โอเคเบ็ดเชยดังนั้นสูงได้ อ่าเจ้าของก็ชิ่งคักโอ้ยท่ายอายุแล้วเหมือนกันนะเออ <laughs> เดี๋ยวก็เสียรูปรอ สรุปแล้วคนโทษเมื่อเขาเสีย
ครับผม
ตัวนี้จ่ายไปเจ็ดพันโอ้ยเจ็ดร้อยโทษที่เอาไปใส่สามร้อยห้าสิบ อืมมันจะกดปุ่มลงอยู่ตัว
ใช่ประหยัด
แต่ว่าขันขันย่ำเศร้าเสียได้ห้าร้อยกว่าอยู่ เออขันบายมากขันฮอดคำคำบ่เหลืออยู่ร้อยหนึ่งวัดเบิ่งก็ได้บ่เชื่อ ก็ซ้ำเขาจิ้มหลีคนโทนแล้วซ้ำมาเลี้ยงคนโทนจุ้ยอยู่หั่นติสแตกน้ำมันโซล่าบาดนี้ <laughs> ไปบาดนี้สิกลับไปเบิ่งรถ สิได้ตีกลับไปพุ่นอีกเด้อบาดนี้น้ำพองพุ่น เออแล้วมันเฮ็ดบาปข่อยคักแทนที่ข่อยสิได้ลงน้ำพองไว้พุ่น ข่อยก็ได้กลับมาหาเจ้าใหม่อีก
หมายผมว่าบ่นั่นรอบผมว่ามันใกล้
<laughs> คือมันต้องมาล่ะมันมันก็อยากมาเบิ่งซอยกันเพื่อเกิดอีหยังขึ้นก็ได้ได้แก้ไขซอยกันไป เออเห็นหมอผู้ลงคนหมอนี่กำลังเขากำลังสิมาจัดการปั๊มเราอีก โอ้ยแต่นี่ตนครับ ตายห่า คนโทษเอามือสองมาใส่กันมันก็บ่ขึ้นคือเก่าของเราก็ขึ้นสองร้อยกว่า อ้าวโอเคป๋าตองเฮาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับอ่าพี่ เอฟ ซี โอ้ยพุ่นรถคันงาม ครับผมครับผม